เวลาเราจะตัดสินใครจะฟังความเรื่องอะไรของใครก็ตาม เราต้องมีสติรู้เท่าทันให้ดีๆว่าสิ่งที่เราฟังนั้นมันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้ เพราะคงไม่มีใครเอาเรื่องที่ไม่ดีของตัวเองมาพูดให้คนอื่นฟัง มันต้องเอาเรื่องของไม่ดีของคนอื่นมาพูดให้เราฟังเสมอ เราต้องเอ่อรับรู้ไว้อย่างเช่นนี้ เราจะได้ไม่โอนเอียงหวั่นไหวไปกับคำพูดไม่ดีของใครสักคนที่จะมาเล่าให้ฟัง แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่สนใจเรื่องไม่ดีของใคร เราไม่ฟังก็เป็นไปได้ ถ้าเรามีสติเพียงพอ เพราะนั่นไม่ใช่เรื่องของเรา เขาอาจจะแค่มาเล่ามาระบายให้เราฟังก็ได้ เราก็แค่รับฟัง แต่เราไม่ต้องเอาเก็บมา ไม่ต้องไปพูดต่อ แล้วเราก็วางมันลง เมื่อฟังเรื่องไม่ดีแล้วเราก็วางมันลง แต่ถ้าเกิดว่าใจของเราคิดดีแล้วเนี่ย เรื่องไม่ดีมันก็จะไม่เข้ามากระทบใจของเรา ไม่มาอาศัยอยู่ในใจของเราหรอก ดังนั้นสติจึงเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าจะฟังหรือจะพูดอะไรเราก็ต้องมีสติ